ร่วมสนับสนุนโดย Autel Energy กับ Maxi Charger เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจสถานีชาร์จไฟทุกรูปแบบ
สวัสดีครับ ติ่ง TIY ครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาทดสอบเจ้า RADAR RD หก นะครับ ซึ่งก็เป็น Pickup Truck ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางค่าย RADAR นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยเจ๋งยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ RD หก นะครับเป็นกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกจาก Geely Holding ภายใต้แบรนด์ RADAR นะฮะ ซึ่งจะทำตลาดนอกจีน ในชื่อแบรนด์ว่า RIDDARA นะฮะ RD หก เองเนี่ยเป็นกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอยู่บนแพลตฟอร์มกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพลตฟอร์มแรกจากทางค่าย Geely นะครับ แพลตฟอร์มนั้นมีชื่อว่า เอ็ม เอ พี นะฮะ Multiplex Attached Platform ซึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาต่อยอดมาจาก เอส อี เอ แพลตฟอร์มของ Geely เองนะครับ ตัวโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างแบบ Monobody เลยนะครับ ดังนั้นจะเพิ่มความแข็งแรง แข็งแกร่งและทนทานกับตัวกระบะ และเพิ่มสมรรถนะในการลากจูง Handling และอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหนักทั่วไป หรือการใช้งานภายในครอบครัวนะครับ ถือได้ว่าเป็นกระบะที่สามารถใช้ทดแทน เอส ยู วี ห้า ที่นั่งได้เช่นกันนะครับ ในจีนนะครับจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นหลักๆ นั่นก็คือ Horizon ขับ สี่ และ Scion ขับหลังนะครับ มิติตัวถังนะครับ ความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะฮะ พร้อมฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร Ground Clearance อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ความสูงตัวรถนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรในรุ่น Scion และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรในรุ่น Horizon นะครับ แทร็กล้อหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตรและแทร็กล้อหลังอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรและสูง ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรครับ รุ่น Scion Standard Range นะครับจะใช้แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด หกสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ ระยะวิ่งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของ Standard Range Scion นะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร ในขณะที่ Scion Extended Range นะครับจะใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด แปดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร และในรุ่น Horizon ขับ สี่ นะครับ Standard Range จะใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี Lithium Iron Phosphate ขนาด เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนรุ่น Extended Range จะใช้แบตเตอรี่เท่ากันกับ Extended Range Scion นะครับ แปดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะฮะ สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี เช่นกันนะครับ ในรุ่น Horizon Standard Range นะครับ จะมีรุ่นพิเศษ นั่นก็คือรุ่น Horizon Standard Range Max นะครับ ซึ่ง Max เนี่ยก็จะเพิ่มฟีเจอร์แบบจัดเต็ม รวมถึงการช่วยเหลือการขับขี่เทียบเท่ากับ Level สอง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Adaptive Cruise Control และ Lane Keeping นะครับ จะมีเฉพาะในรุ่น Horizon Standard Range Max เท่านั้น ทั้งรุ่น Horizon และ Scion นะครับใช้มอเตอร์ขับหลังกำลัง สองร้อย กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่า สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับ ส่งแรงบิดสูงสุดได้ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร และในรุ่น Horizon นะครับจะเพิ่มมอเตอร์หน้ากำลัง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะฮะส่งแรงบิดเพิ่มได้อีก สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำให้กำลังรวมนะครับของรุ่น Horizon เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะฮะ ส่งแรงบิดรวมได้ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตรเลยนะครับทำให้รุ่น Horizon เนี่ยสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่รุ่น Scion ขับหลังนะครับ Standard Range อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาที Extended Range จะอยู่ที่ หกจุดเก้า วินาทีนะครับ จะทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และทุกรุ่นจะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ และยาง สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยกเว้นรุ่น Horizon Standard Range Max จะมาพร้อมกับล้อ สิบแปด นิ้ว และยาง สองสามห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson ด้านหลังเป็น Multi-Link อิสระนะครับ รุ่น Horizon ทุกรุ่นนะครับจะมาพร้อมกับจอหลังพวงมาลัยขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะฮะ ซึ่งก็จะแสดงข้อมูลและค่าต่างๆ อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนในรุ่น Scion ขับหลังเนี่ยจะเป็นแค่จอบอกโอโดมิเตอร์และข้อมูลพื้นฐานทั่วไปนะฮะ รุ่น Horizon นะครับมาพร้อมกับจอควบคุมตรงกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วนะฮะ ในขณะที่ Scion เนี่ยจะมาพร้อมกับจอควบคุมตรงกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับ รุ่น Scion เองนะครับจะมาพร้อมกับชุดลำโพง หก ตัว ในขณะที่รุ่น Horizon นะฮะจะมาพร้อมกับชุดลำโพง แปด ตัวด้วยกัน และทุกรุ่นนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังเท่านั้น ยกเว้นรุ่น Horizon Standard Range Max นะฮะจะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน ห้า ตัวด้วยกัน และสำหรับพื้นที่เก็บของใต้กระโปรงหน้าหรือ frunk นะฮะในรุ่น Horizon จะมีมาให้นะครับมีความจุ เจ็ดสิบ ลิตร ในขณะที่รุ่น Scion นะครับไม่มีนะครับต้องมาดูว่ารุ่นที่จะทำตลาดนอกจีนเนี่ยจะเพิ่มตัว frunk มาให้เลยหรือเปล่านะครับอัตราการใช้พลังงานตอนที่ยังไม่มีโหลดนะครับจะอยู่ประมาณ สิบหก ไปจนถึง สิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะฮะในการลากจูงนะครับรุ่น Horizon ทุกรุ่นเนี่ยลากจูงได้มากถึง สามพัน กิโลกรัมในขณะที่ Scion นะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมครับน้ำหนักตัวรถนะครับจะอยู่ในช่วง สอง ตันนะครับและสามารถจุโหลดได้เพิ่มอีกประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมนะครับ ในตลาดของกระบะพลังงานใหม่นะครับ RIDDARA หรือ RADAR เองเนี่ยครอบครองไปได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม และในช่วงบางเดือนนะครับ Market Share เนี่ยแตะถึง แปดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทาง RADAR เนี่ยจะนำเอาเจ้า RIDDARA RD หก ออกมาทำตลาดนอกจีนนะครับซึ่งในแผนการตลาดนะครับจะเข้าไปทำตลาดใน ยี่สิบ ประเทศ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับและจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะฮะ มีสีตัวถังให้เลือก เจ็ด สีนะครับ และสีภายในเนี่ยจะมีสีดำหรือสีน้ำตาลนะครับ ส่วนราคาขายในจีนนะครับ ทั้งรุ่น Scion ขับหลัง และรุ่น Horizon ขับสี่นะครับ ผมทำเป็นตารางตรงนี้ หยุดวิดีโอดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการ Review ภายในและการขับขี่แบบคร่าวๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นไงบ้างนะฮะ ที่นั่งนะฮะ ปรับได้ หก ทิศทางนะพวงมาลัยนะครับ ปรับได้ สี่ ทิศทางนะฮะแบบ manual นะฮะจอหลังพวงมาลัยก็ถือว่าใหญ่นะ โอเค ถ้าเกิดผมปรับมาประมาณนี้นะฮะ headroom ของผมจะเหลือประมาณ เกือบเกือบสองกำปั้นนะสองกำปั้นมาถึงจุดที่บุนะฮะแต่ถ้ามาถึงตรงกระจกหลังคาด้านบนเนี่ย สามกำปั้นเลยนะ ตัวนี้เนี่ยฮะจะมีหลังคาซันรูฟแล้วก็ม่านซันรูฟมาให้ด้วยนะฮะ ปิดนะจะใช้ปุ่มเดียวกันนะ อันนี้คือปิดม่านนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นการปิดม่านนะแล้วเปิดม่าน พอเปิดม่านไปสุดแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปิดหลังคาซันรูฟได้นั่นเองนะฮะ อ่าม่านไปสุดแล้วเราก็เปิด หลังคาซันรูฟได้ ซึ่งหลังคาซันรูฟตัวนี้มันจะเปิดโดยกระจกซ้อนไว้ด้านในนะฮะไม่ได้พับออกไปด้านนอกนะครับ ที่บังแดดนะฮะจะมี กระจกมาให้นะฮะแต่ว่ามันจะไม่มีไฟมาไฟเนี่ยเราใช้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งไฟตรงนี้เนี่ย มันก็พอมองได้อะนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีไฟติดตรงที่บังแดดมาให้นะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะภายในของตัวนี้เนี่ยจะมีสีที่เป็นสีน้ำตาลเข้มตัดกระดำมาให้นะฮะแต่ว่ารุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นภายในสีดำเท่านั้น ความแตกต่างอย่างอื่นก็คือ ยู เอส บี ด้านหลังแล้วก็ช่องแอร์ด้านหลังนะฮะรุ่นที่สูงกว่าจะมีมาให้ แต่ว่ารุ่นเริ่มต้นจะไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีหลังคาซันรูฟกับม่านซันรูฟมาให้นะจะเป็นหลังคาแบบทึบนะครับ ส่วนจอหลังพวงมาลัยเนี่ยรุ่นเริ่มต้นจะเป็นจอที่เป็นวงสองวงนะครับ แล้วก็บอกความเร็วแล้วก็ข้อมูลอื่นๆเหมือนกับรถทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาหน่อย จะเป็นจอแบบเต็มจอแบบนี้นะครับ ก็จะบอกข้อมูลอะไรได้มากขึ้น แล้วก็จอควบคุมตรงกลางเนี่ยจะเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ ปุ่มปิดหน้าจอนะครับ ปิดหน้าจอถ้าเกิดช่วงค่ำเนี่ยเราสามารถปิดหน้าจอตรงนี้ได้ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ จากจอตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะฮะ ช่องแอร์แบบ manual นะครับ ไล่ฝ้ากระจกนะครับ ด้ามจับเปิดประตูนี่ก็คลาสสิกนะ มีด้ามให้จับด้วยนะครับ แล้วก็เป็นด้ามจับเปิดประตู ที่วางแขนนะ จุดควบคุมทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระจกซ้ายขวานะ ปรับแบบไฟฟ้า หน้าต่างทั้ง สี่ จุดนะครับ ล็อกหน้าต่างก็ได้นะฮะ การปรับไฟเนี่ยจะปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน เปิดกระโปรงท้ายจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดกระโปรงหน้าเนี่ย จุดที่เปิดก็เหมือนกับรถทั่วๆไปนะครับ อยู่นี้เป็นสองทีนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ ดันสลักนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ตัวนี้นะครับเป็นกระบะที่มีพื้นที่เก็บของนะมาดูใกล้ๆนะครับ พื้นที่เก็บของจุดนี้ก็คือเติมน้ำล้างกระจก แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อยู่นี่นะฮะ สามารถดันยกขึ้นมาได้นะฮะ ดูข้างในว่าเป็นยังไงได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรก แล้วก็ coolant นะฮะ ก็คือ access ได้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ เยี่ยมเลย เป็นกระบะที่มีช่อง frunk ด้วยนะครับ ก็เป็นพื้นที่เก็บของที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน frunk นะฮะ แล้วก็กระโปรงหน้าจะค้ำอยู่ได้ด้วยตัวมันเองเหมือนกันนะครับ เป็นกระบะที่ทำได้สมบุกสมบันเหมือนกันนะ ท้องรถก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะ พวกซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีไอคอนมาให้ดูนะฮะเนี่ย ก็หน้าจอกระทัดรัดนะฮะ ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล่องเก็บของนะฮะ ชุดควบคุมเนี่ยจะเป็นชุด shift ดันลงเป็น D ดันขึ้นเป็น R ดันล็อกเดียวเป็น N นะครับ Parking อยู่ตรงนี้นะ Drive Mode ควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะ Parking Auto Hold อยู่ตรงนี้ Drive Mode เนี่ยมี Sport Eco นะฮะ ช่วยลงบนเนินแล้วก็ traction control ด้วยเวลาการเลื่อนถลายนะครับ ข้อดีของตัวนี้ เท่าที่ผมสังเกตคือทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ Drive Mode Eco Comfort Sport ทุกอย่างอังกฤษหมดเลย ปุ่มควบคุมโหมดทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ดังนั้นผมคิดว่าตัวนี้ยังไงก็ไปทำตลาดนอกจีนแน่นอน set up มาทุกอย่างเนี่ยพร้อมในการทำตลาดส่งออกแล้ว ตรงนี้มีช่องวางแก้วสองช่องนะฮะ แก้วเล็กกับแก้วลึกนะฮะสองช่อง มีช่องไว้เสียบของเล็กน้อยนะ วางของเล็กน้อย กุญแจนะฮะ key fob ตรงนี้ก็จะเป็นแผง control ต่างๆนะ มี ยู เอส บี ให้ชาร์จหนึ่งช่องนะครับ ด้านล่างมีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้นะครับ ถือว่าทำพื้นที่มาได้โอเคนะ แล้วก็ครบฟังก์ชันนี่มีครบหมดเลย ช่วงกระบะช่วงท้ายเนี่ย ก็จะมี access สำหรับ วี ทู แอล ด้วย มีครบหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง สิบ แอมป์ สองหัว สิบหก แอมป์ อีก สอง หัว แล้วก็ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อีก สอง หัวนะครับ ฝาปิดจะเป็นแบบแม่เหล็กนะ อันนี้ก็ถือว่าแบบจัดมาได้ จัดเต็มเลยนะ ในราคาเริ่มต้นในจีนเนี่ยไม่ถึงล้านบาทนะครับ ตอนนี้รถกำลังล็อกอยู่นะครับ คุณสามารถที่จะใช้กุญแจหรือ key fob เนี่ย unlock ก่อน แล้วค่อยเปิดฝาท้าย หรือถ้าเกิดไม่อยากให้ใครเปิดเข้าไปในรถนะครับ ก็สามารถที่จะ กดตัว unlock ตัวนี้ค้างไว้นะฮะ อ่า พอมัน unlock นี้แล้ว คุณก็สามารถที่จะเปิดได้นะฮะ แล้วก็สามารถ access ตัว กระโปรงท้ายของกระบะได้เลยนะครับ นั่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ ก็คือสามารถกระโดดขึ้นมาได้อยู่นะฮะ แต่ก็คือ มันไม่สามารถปรับระดับลงไปได้นะ ก็เป็นปิกอัพในการใช้งานทั่วไปเลย สามารถเปิดตัวนี้รองรับน้ำหนักได้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีจุดที่เกี่ยวนะฮะ ใช้สำหรับการ tie-in พวกของต่างๆนะ กระบะซิ่งบ้านเราน่าจะชอบกันนะครับ เวลาปิดนะก็ นะครับ มันจะเปิดลงมาเนี่ย จริงๆจะ soft ช่วงก่อนที่มันจะปิดถึงจุดที่เรียบที่สุดนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีสลิงนะรับน้ำหนักได้
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มานั่งด้านหลังนะฮะ แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งรุ่นเริ่มต้นบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นที่ด้านหลังของทั้งรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นที่สูงกว่าเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย ตรงนี้จะไม่ใช่ช่องแอร์นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่สูงกว่าจะเป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของมาให้ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องแบบตันนะฮะ จะไม่มี ยู เอส บี พอร์ตมาให้ แต่ว่ารุ่นที่สูงกว่าจะมีช่องแอร์แล้วก็ ยู เอส บี พอร์ตมาให้นะฮะ ที่นั่งด้านหน้าเหมือนกันก็จะมี ซองเก็บของอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็
ที่พักศีรษะปรับระดับความสูงได้นะ อ่ะผมปรับมาลองประมาณขนาดนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะปรับมุมเอนไม่ได้แล้ว แต่ก็คือยังนั่งได้โอเคอะในลักษณะที่เป็นปิกอัพอยู่อะนะครับ headroom ผมเหลือประมาณ สองกำปั้นกว่าๆสามกำปั้นได้เลย legroom ขึ้นอยู่การปรับตำแหน่งของที่นั่งคนด้านหน้านะฮะ เป็นรถที่น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยนำเข้าไปใช้ในการทำ food truck หรืออะไรเงี้ย คันนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าสามารถนั่งข้างในได้ เบาะตรงนี้เนี่ยสามารถยกขึ้นได้นะฮะแล้ววางของไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดมีของขนาดใหญ่หน่อยเราไม่อยากวางให้มันแบบหนักเบาะเงี้ย เราก็ยกเบาะทั้งคู่เนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็สอดวางขวางด้านล่างได้เลย ตรงนี้ก็ปรับกระจกนะครับด้วยไฟฟ้า ด้ามจับก็ยังเป็นแบบคลาสสิกทั่วไปนะ มีด้ามจับตรงนี้ด้วย ด้ามจับเปิดประตูก็เป็นแบบคลาสสิกนะฮะ pattern ของลำโพงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะทำสวยดีนะ เข็มขัดนิรภัยปรับระดับความสูงไม่ได้แล้วนะ ด้านบนเนี่ยมี ด้ามจับนะมือจับแล้วก็มีตะขอมาให้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกันทั้งคู่ทั้งซ้ายและขวา แถวหน้าเนี่ยจะมีแต่ด้ามจับมาแต่ไม่มีตะขอมาให้นะครับ เข็มขัดนิรภัยด้านหน้าทั้งสองตัวปรับระดับความสูงได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมเลยอยากจะขอทางเซลล์ว่าผมไปลองขับดูได้ไหมนะ เหมือนกับว่าเขามีรถให้ลองขับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเลยนะครับว่า feeling จะเป็นยังไงนะ ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการทดสอบ RD6 หรือ RD6 นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Pick Up Truck ตัวล่าสุดเป็นรุ่นแรกของทางค่ายนะ RADAR นี่เขาจะเน้นตลาด Pick Up นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling การขับขี่เป็นไงนะ ตอนนี้ ผมนั่งเนี่ยก็คือมุมมองอะไรทุกอย่างโอเคนะ โอเค ตัวนี้เป็นกระบะขับหลังนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะว่าเร่งแล้วเป็นไงนะสามสองหนึ่ง ปุ้ยโอเค เฮ้ยเป็นกระบะขับหลังที่แรงใช้ได้เลยนะ กดแล้วมาเลย ฉะนั้นเวลาขับขึ้นทาง ลาดชันเนี่ย ผมคิดว่าโอเคอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้มีโหลดเยอะนะ เป็นแค่ผมกับเซลล์เท่านั้นเองนะฮะ แต่ถ้ามีโหลดเยอะเนี่ยอาจจะต้องมีความท้าทายเหมือนกันนะ อันนี้แล้วแต่ ตัวนี้เนี่ย มอเตอร์นี่สองร้อยกิโลวัตต์เลย นะครับ แล้วก็ส่งแรงบิดเนี่ยสามร้อยแปดสิบสี่นิวตันเมตร ซึ่งถ้าทำความเร็วจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็ประมาณเจ็ดวิสามนะฮะ กระบะไซส์ขนาดนี้นี่ผมถือว่าแบบโหดละนะ เมื่อกี้ลองกดดูเนี่ยก็คือแบบค่อนข้างไวเลย ไม่มีการรอเร่งหรืออะไรพวกนี้เลยนะ กดจูดเลย แต่ว่าอัตราการกินไฟเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะ เมื่อกี้ผมเรา ผมลองกดไปเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ย คือมันจะใช้พลังงานเยอะ แล้วเราอยู่ในโหมดสปอร์ตอยู่นะครับ แผงควบคุมตรงนี้นะ นี่ดู แล้วก็ สองโซนนะครับ ซีกนี้ซีกนี้คนละอุณหภูมิกันได้นะ ตั้งซะอ่ะยี่สิบเจ็ด เอาลมธรรมดาธรรมดา โหมดก็มีหมดเลยนะ Auto เอ ซี เอ ซี Max จะ sync ก็คือทั้งสองจุดเท่ากัน ไม่ sync ก็คือแยกกันนะครับ นะแยกกันได้สองโซน หน้าจอก็ง่ายๆนะเนี่ยง่ายๆ ดู navigation หรือดูอะไรพวกนี้ก็คือดูจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็จะลองเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ความเร็วจำกัดของถนนเส้นนี้มันอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ฉะนั้น ผมก็อาจจะทดสอบความเร็วแบบศูนย์ถึงร้อยอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ ฝั่งตรงข้ามตอนขากลับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแล้วกันนะฮะ เพราะว่ารถน่าจะน้อยกว่า แล้วก็ การควบคุมนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ย ท้องรถเนี่ยสูงโอเคอยู่นะ แต่การไปลุยอะไรพวกนี้ก็ต้องดูว่าหลุมหรือบ่อเนี่ย ถ้ามันลึกเกินไปเนี่ยก็อาจจะติดเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังกันนะ ดูนะตอนนี้อยู่หกสิบนะหกสิบ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยจู๊ดขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ ใช้พลังเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวคือการ regen นะครับ นี่ regen นะฮะ เมื่อกี้สีแดงนี่คือมีการใช้พลังงานนะครับ ฉะนั้นกราฟตรงเนี้ยก็คือบอกอัตราการใช้งาน ของพลังงานจากมอเตอร์ แล้วก็อัตราการคืนไฟกลับเข้าไป regenerative นะครับ บอกมาได้ชัดเจนเหมือนกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลนแล้วแซงคันนี้นะ สาม สอง หนึ่ง ใช้ได้ ไม่โยไม่มีการหลุดหรือเหวี่ยงนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ความรู้สึกที่รถมันสูงขึ้นเนี่ย เวลาขับเราจะรู้สึกว่าเราอยู่เหนือพื้นค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่าผมนั่งสูงจากพื้นค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับเซดานทั่วไป พวกโมเดลสาม โมเดล S หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราติดพื้นมากขึ้นนะ แต่ตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราสูงจากพื้นค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคนะครับ ห้าสิบนะครับ สาม สอง หนึ่ง ห้าสิบถึงเก้าสิบก็ประมาณ สองสาม วินะฮะ อัตราการใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่ารถมิตินี้แล้วก็น้ำหนักขนาดนี้ มันก็ต้องใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วนะฮะ แต่คุณจะแซงอะไรพวกนี้สบายเลยนะ แซงกระบะได้หลายรุ่นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับกระบะน้ำมันนี่ผมว่าตัวนี้ก็กินขาดนะ ในมิติที่เท่ากัน ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นกระบะที่ขับสนุก เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าผมเหยียบเบรกเนี่ย ตัว regen มันจะทำงานหรือเปล่านะ ข้างหน้าไฟแดงนะ ไฟแดงเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าไฟแดงแล้วผมเหยียบเบรก ไอตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสีเขียวมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ นี่นะฮะ สาม สอง จื้อโจใช่ปะ เพิ่มขึ้นนะครับ ฉะนั้น ตัวนี้เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยเป็น blending brake อัตราการเพิ่มพลังงานกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใกล้เคียงกันกับของ บี วาย ดี เหมือนกันนะ เวลาเราเหยียบเบรกเพิ่มมันก็จะเป็นการ blending generation เพิ่มไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ และอีกอย่างก็คือมันจะลดภาระของผ้าเบรก นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเหยียบเบรกแล้วมันใช้ผ้าเบรกอย่างเดียวเนี่ย โดยที่ไม่ใช้มอเตอร์ในการปั่นไฟเนี่ย ผ้าเบรกเนี่ยใช้ไปถึงระยะหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับมันก็มีการสึกหรออะไรของมันนะ เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แปดสิบหก กิโลวัตต์อาว ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี ก็ยังไม่ใช่รุ่นท็อปนะฮะ รุ่นท็อปจะมีการใช้งาน Adaptive Cruise Control นะ มี Driving Assistant Level สอง Plus นะครับ ทดสอบกับรถนะ เลนครึ่งนะ ไม่แย่นะ รถยาว ห้า เมตรกว่านะ เลนครึ่งกระบะนะครับ ถือว่าเป็นการทดลองขับเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้เป็นการทดลองแบบเซิร์ฟๆนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ลองแบบตัวที่เป็น performance เนี่ย เดี๋ยวผมจะแอบเอาไปลุยเส้นทางออฟโรดดูว่าเป็นยังไงนะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังมาให้นะ แต่ว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ มาให้เลยนะ ดูตรงนี้นะ แล้วก็มี RADAR นะบอกระยะเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราอยู่ห่างจากขอบของกระจกตัวเนี้ยหนึ่งร้อยสิบ เซนนะครับ ตรงนี้ป้ายทะเบียนก็จะอยู่ประมาณแนวขอบฟุตบาทพอดี เหลืออีกเก้าสิบ เซนไปจนถึงกระจกนะฮะ ก็จะบอกระยะตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ เป็นไงครับ หลังจากที่ได้ชม คิดว่า RADAR RD6 เนี่ยจะได้ไปทำตลาดที่เมืองไทยเมื่อไหร่ฮะ เพราะว่าจากการที่ดูทุกอย่างตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษหมด ผมมั่นใจเลยว่าเขาวางแผนที่จะนำเจ้าตัวนี้ RADAR RD6 ไปทำตลาดนอกจีนนะครับ แล้วเมื่อไหร่ไปที่ไทยเนี่ยสนุกแน่ครับ จะเป็นกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าแรกในไทยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันนะครับ ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครชอบ กระบะไฟฟ้าเนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สับกระดิ่งไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุนโดย Autel Energy กับ Maxi Charger เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจสถานีชาร์จไฟทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จไฟกระแสสลับ Maxi เอ ซี Wallbox สถานีชาร์จไฟกระแสตรง Maxi ดี ซี Compact Maxi ดี ซี Fast และ Maxi ดี ซี High Power ลิงก์รายละเอียด และช่องทางติดต่ออยู่ในคำอธิบาย หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ